สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามน้องเศรษฐีพารวยทุกผู้ทุกคนครับ เป็นอีกเช่นเคยครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมก็จะได้นำเอา เกร็ดความรู้ เล็กๆน้อยๆนะครับมาฝากพ่อแม่พี่น้องผู้ ที่อยากเลี้ยงงัวหรือผู้ที่เลี้ยงงัวใหม่นะครับ ได้รับรู้รับฟังกัน ที่ผมจะมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังสำหรับมื้อนี้ก็คือว่ามื้อวาน น้องเศรษฐี กลับสัดครับพี่น้อง การกลับสัดของเพิ่นเป็นการกลับสัดครั้งที่3เป็นการกลับสัดรอบที่3หลังจากที่ผสมผ่านมาแล้ว2รอบครับ แต่การผสมทั้ง2รอบนั้นเป็นการผสมเทียมพ่อแม่พี่น้อง บ่แม่นการผสมสด บัดนี้พอรอบที่3ผม บ่ได้ผสมเทียมผมผสมสด พอเพิ่นกลับสัด เพิ่นขึ้นนั่นล่ะแล้วเพิ่นยืนนิ่ง เพิ่นยืนนิ่ง หรือว่า เพิ่นพร้อมที่จะผสมพันธุ์นั่นล่ะผมก็ไปเอานำเอาพ่อพันธุ์มา จากฟาร์ม มาผสม การที่เฮาจะเอาพ่อพันธุ์มาผสมเด้อพี่น้องถ้างัวเฮาขึ้นเนี่ยขึ้นคักๆเนี่ยฟ้าวไปเอาพ่อมาผสมแต่เฮาจะผสมโตเด้อ อย่ารอให้เพิ่นลง ถ้ารอให้เพิ่นลงเนี่ย ถ้าเว้าง่ายๆก็คือว่า ถ้าตัวผู้มาแล้วกินเพิ่นบ่มีเนี่ยกินเพิ่นบ่แห้งเนี่ยบางตัวบ่ขึ้นให้เด้ตัวผู้บ่ขึ้นให้นะครับ สำหรับตัวที่มีประสบการณ์จริงๆเนี่ยถ้ามันตัวแม่มันลงแล้วก็ หรือว่ามันลงกินมันจางน่ะตัวผู้ก็บ่ค่อยจะขึ้นให้เพราะฉะนั้นน่ะถ้ามันเพิ่นขึ้นดีขึ้นอีหลีขึ้นดีๆขึ้นคักๆว่าซั่นเนาะขึ้นคักๆแล้วก็พร้อมที่จะ ผสมเนี่ย ฟ้าวไปเอาพ่อมาผสม แต่ถ้าเฮาจะผสมเทียมเด้อพี่น้องถ้าเฮาจะผสมเทียมนี่ก็ต้องรออย่างขี้ไล่กัน ให้เพิ่นลงดีๆให้เพิ่นไข่ตกดีๆให้เพิ่นเย็นๆดีๆครับผม ขั้นต่ำถ้าเฮานับชั่วโมงหลังจากเพิ่นนิ่งก็14ชั่วโมงขึ้นไปเด้อพี่น้อง14ชั่วโมงถึง18ชั่วโมงหรือ24ชั่วโมง นะครับบ่ต้องเฝ้าผสมบ่ต้องเฝ้าเอาหมอมาผสม ให้เพิ่นนิ่งอีหลีขั้นต่ำก็ให้มันได้จัก14ชั่วโมงขึ้นไปเปอร์เซ็นต์การติดมันก็สิมีนะครับแต่ถ้าหลายกว่านั้นขึ้นไป18ชั่วโมงขึ้นไปมันก็เปอร์เซ็นต์การติดมันก็สูงเพราะว่ารอให้ไข่เพิ่นตกดีๆแต่ผมนี่ น้องเศรษฐี นี่แหละครับน้องเศรษฐีพารวย กลับสัดทั้ง2รอบรอบที่3ก็มากลับสัดผมก็เลยเอาพ่อพันธุ์มาผสม แต่ก่อนนี่ผมก็บ่ค่อยอยากจะผสมเทียมพี่น้องแต่ว่า เฮาก็อยากได้พ่องามเนาะอยากได้พ่องามพอดี ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเฮาบ่ได้เลี้ยงงัวเป็นฟาร์มใหญ่หรือว่าเป็นงัวที่ว่าเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ที่ตัวละแสนบ่แม่น ผมก็ลืมคิดไปว่าเฮาก็เลี้ยงงัวบ้านๆทั่วไปนี่แหละ เลี้ยงงัวบ้านๆทั่วไปแล้วการเลือกพ่อพันธุ์แล้วก็พ่อพันธุ์ในฟาร์มใน ทุกมื้อนี่ก็เป็นทายาทของพ่อพันธุ์ที่ว่า เป็นที่ ยอมรับนับถือเป็นที่ต้องการของ พ่อแม่พี่น้องผู้เลี้ยงงัวคือกันนะครับ บ่ว่าจะเป็นทายาท KF31 ทายาทปีศาจแดง ทายาท SK 520 หรือพริกแดงจั่งซี้ก็เป็นทายาทของเพิ่นก็ให้ลูกดีคือกัน เพราะฉะนั้นผมก็มาเว้าเปรียบเทียบให้พ่อแม่น้องฟังว่า ถ้างัวสาว งัวสาวนี่ สำหรับผมโดยส่วนตัวผมนี่ผมจะผสมสด แต่ถ้าเพิ่นให้ลูกไปแล้ว ลูกหนึ่งไปแล้ว ลูกสองไปแล้ว จั่งผสมเทียมนะครับ เปอร์เซ็นต์การติดการได้ลูกสูง สำหรับผมเด้ สำหรับประสบการณ์ผมที่ผ่านมานะครับ แต่ผู้อื่นผมบ่ฮู้นะครับผม ผู้อื่นผมบ่ฮู้ พ่อแม่พี่น้องจะนำไปใช้ก็ได้ เอาไปทดลองเบิ่งก็ได้ ถ้างัวสาวของพ่อแม่พี่น้องเป็นสัดขึ้นนะครับ อย่าฟ้าวผสมเทียม ให้ลองผสมสดเบิ่งก่อน หรือถ้าจะผสมเทียมก็รอให้ได้จัก ให้เพิ่นนิ่งแล้วก็นับไปได้ ให้ได้จัก 14 ชั่วโมงขึ้นไปก่อนนะครับ 14 ชั่วโมงขึ้นไป เฮาจั่งผสม บอกง่ายๆ คือว่า ต้องรอเป็นมื้อพุ้นเด้ ต้องรอเป็นมื้อ ต้องรอเป็นครึ่งมื้อ ถ้าเฮาจะผสมเทียม แต่จะเฮาจะผสมสดกะ ถ้าเพิ่นขึ้นอีหลี แล้วก็นิ่ง นั่นแหละคือเฮาไปเอาพ่อมาจากฟาร์มมาผสมได้เลยนะครับ นี่ก็คือเกร็ดความรู้นะครับ จากประสบการณ์ที่ผ่านมา อันนำมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันนะครับ ว่าการผสมเทียมกับการผสมสดเนี่ย สำหรับผมนี่ ผสมสดติดสูงกว่าผสมเทียม สำหรับงัวสาวที่บ่ทันได้ผสมมานะครับ บ่ทันได้มีลูกมาว่าซั่นเถาะ ก็ให้พ่อแม่พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งครับผม สำหรับงัวเจ้าของว่าจะผสมแบบใดดี ระหว่างผสมสดกับผสมเทียม ว่าผมเว้ามานี่สิเป็นประโยชน์บ่นะครับ ถ้าได้ผลจั่งใด ก็ให้คอมเมนต์บอกกันเด้อพี่น้อง บอกกันแลกเปลี่ยนความรู้กัน นี่นะครับ อันนี้มื้อวานผสมผ่านไปแล้ว มื้อวานผสมสด แล้วผมก็รอรอบอีก รอมาเบิ่งรอบอีก ว่าวันที่ 15 เดือนหน้าเพิ่นจะกลับสัดบ่นะครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามแหน่พี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมแหน่ แล้วก็มารอเบิ่งนำกันว่า วันที่ 15 เดือนหน้าเพิ่นจะกลับสัดบ่นะครับ ว่าอาการเพิ่นจะเป็นจั่งใด ผมก็จะได้มาสรุปให้ฟังในรอบที่วันที่ 15 เดือนหน้าครบ 20 มื้อ ครบ 21 มื้อ ว่าเพิ่นจะกลับสัดบ่ หรือว่าเพิ่นจะเป็นจั่งใดนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอยุติไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับผม แล้วก็ผมก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ผมแหน่ เพื่อเป็นกำลังใจครับผม ในการทำคลิปต่อไปนะครับ เพื่อมาเป็นการแบ่งปันสาระความรู้ในการเลี้ยงงัวสำหรับผู้ที่อยากเลี้ยงงัวหรือผู้ที่เลี้ยงงัวใหม่นะครับ พอได้มีความรู้ในการประกอบการตัดสินใจในการที่จะผสมพันธุ์นะครับผม งัวของเจ้าของนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ